รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไป Princess Encounter กันนะครับ ปกติก็จะมีคิวแบบ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย วันนี้ห้านาทีสิบนาที
แล้วเขาเซอร์ไพรส์เขาไม่บอกว่าเราจะเจอเจ้าหญิงอะไรนะเราไม่รู้
เราไม่รู้ว่าเจ้าหญิงอะไร
แต่เมื่อกี้แม่แอบดูไปนิดนึง ดีใจมากๆเลยเพราะเป็นหนึ่งในเจ้าหญิงโปรดของนาตาชานะคะ ใคร ยิ้มอุ้ย ใคร Did your good fairies make your dress? แล้วฉันถ่ายกับใครลูก ว้าว
ใครอ่ะ
ออโรรา
คนนี้
คนนี้คือ Princess Elsa
เป็นร้ายที่นาตาชารอคอยนะคะ พูดมาตั้งแต่ที่บ้านว่าอยากเล่นอะไรนะ จัมโบ้
ในที่สุดเราก็กำลังจะขึ้น Dumbo Ride แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ baby นาตาชาพร้อมไหมคะ นาตาชาจะเป็นคนบังคับใช่ไหมคะ ให้มันขึ้นลงใช่ไหมคะ
โอ้โห
นาตาชาทำเป็นใช่ไหม เก่งมากๆลูกรัก นะครับ
ไม่ดูนี่ เราทำไมนะคะ
แล้วถึงกันทุกคนเลย
ว้า
โอ้ว้าว
วจริงด้วยโอ้ยจริงด้วยนะจะบังคับแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห
แต่ชอบมากเลย
เดี๋ยวให้เล่นอีกที เอา โอเค
นี่ดูมือมือนาตาชา
นี่เด็ก happy แล้วค่ะ เด็กไปเล่นดัมโบ้มาค่ะ
มามามาแล้วคนหลังมาอีกใช่ไหม ต้องโดน ต้องโดนแน่ๆ เดี๋ยวต้องโดนแน่ๆ ต้องลอง เป็นยังไงบ้าง สนุกมากแค่ไหนคะ
สนุกมากเลยค่ะ และมันก็จะเอียงเอียงค่ะ
เอียงเอียงเหรอคะ ชอบไหมคะ
เร็วฟิวเลยไหมคะ
ฟิวไหม
ฟิวค่ะ
นาตาชาต้องชอบมากเลยอันเนี้ย ไม่ต้องบินไปกินไกล lawrystheprimerib สาขาแรกในไทย จองได้แล้วที่ lawrys thailand dot com World Gas ใหม่ แก๊สกระป๋อง World Gas มีจำหน่ายแล้วที่ Tops อิสระสุดแบบชีวิต Classwell All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus
กินไก่ทอดเอเวนเจอร์นะคะ
ของกาก็เป็นสวยอ่ะ
เอากาเจ๋งเนาะดูดิ มีอะไรก็ไม่รู้ก้างงเลย มีได้ไง มันคืออะไรอ่ะ
แล้วของเสื้อสีเหลืองไปไหนอ่ะ อุ้ยแอนนาแม่
ไหนไหน
นู่นนู่นนู่น
ไหนอุ้ย เห็นไหม
ยืนหลบแดดดู คนอื่นไปอยู่ในแดด ดีกว่าตั้งเยอะ เห็นชัดแจ๋วเลยดูสิ
เล่นอะไรคะ
เราจะมาเล่น
ต้องทำนิ้วยังไงคะ เหรอ แล้วมันต้องทำนิ้วยังไงนะเวลายิงอ่ะ
เก เราทยาเก่งมากนะได้ตั้งหกพันกว่าแน่เลขเยอะเลยค่ะ หกพันกว่าใช้ได้หกพันกว่าเนี่ยทุกคน เก่งมากเลยลูกถือว่าเก่งมากแล้วสำหรับเบบีนะ เบบีเขาเล่นแบบนี้กันไม่ค่อยได้หรอกนี่เก่ง
คะแนนลบแล้วนะคะ น้องอ่ะ
หกพันกว่า
กับแม่นะคนละตั้งเก้าหมื่นอ่ะเก้าแสนเก้าแสนอ่ะแม่ได้เก้าแสนสามเก้าแสนเก้าพี่ก็ดีใจ
นาชาได้เก่งมากเลยมามามาแล้วคนหลังมาอีกใช่ไหม
โอ้โหน้องได้เยอะจังเลย
ขนาดเขาไม่ถึงนะ เพราะว่าเขาสูงไม่พอไง
เรากำลังรอดูพาเหรดกันนะคะพาเหรดจะมาแล้วนะคะ ดูคิวยาวมากแล้วคนที่นี่คือนี่นาตาชาจองคิวไว้ค่ะ สุดท้ายเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้เลยต้องอยู่หน้าสุดนะคะ
我们来吧，美妙的时光，我们一起快乐无边，和新的朋友，我们一起亲密无间，欢乐永不停歇，我们爱在彼此。
เจ้าชายหล่อไหมนาชา
ใกล้ถึงคนโปรดของเขาแล้วครับเอลซ่า
เฮ้ยเขาเห็นนาชาแล้ว
我和安娜迫不及待的要多看一点你们的王国呢。
เอลซ่า นาชาทำมาทางนี้
Let it go,
เขาคิด
จะเหาะ
อะไรนะ
จะเหาะจะเหาะจะลง
นาชาเขาบายชา
นี่นะครับแม่แม่กับนาตาชาลงมาเล่นอยู่นี่อันนี้มันที่บอกนะมันจะเหมือนเบแม็กซ์แม่แม่ชาชา
นั่งเองเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของเจ้าหญิงดีกว่าว่าเจ้าหญิงเล่นมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเจ้าหญิงเจ้าหญิง ไหนมานี่สิ ไหนมาเล่าให้ฟังสิมาเล่าให้กล้องฟังเป็นยังไงบ้างสนุกมากแค่ไหนคะ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วมันก็จะเอียงเอียงค่ะ
เอียงเอียงเหรอคะชอบไหมคะ
เร็วฟิวเลยไหมคะ
ฟิวไหม
ฟิวค่ะ
โอ้คิดถึงเลยอะ
สนุกมากเมามากค่ะ
เมามากเลยเหรอขอจุ๊บหน่อยค่ะเติมพลัง
อยากเล่นอีกอ่ะแม่อยากต่อแถวอีกอ่ะ
เดี๋ยวก้าพาไปอย่างอื่นอีกเรามีอย่างอื่นที่จองไว้สนุกสนุกเต็มเลยค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเราอยากเล่นอะไรซ้ำเรากลับ
ม้าหมุนเหลือม้าหมุน
เดี๋ยวเราไปเล่นอีกหลายอย่างเลยค่ะไป ไป bye bye กันก่อน bye bye ก่อนเจอกันค่ะเดี๋ยวใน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 
โลก
เอเชียแน่ๆ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยเล่นร้ายแบบนี้เลยอ่ะ มันเหมือนมอเตอร์ไซค์เหาะ <laughs> มอเตอร์ไซค์เหาะ ลงกันมาแล้วนะคะ
ครับ น้ำหูน้ำตาไหลใช่ครับนี้ ต้องโดน ต้องโดนแน่ๆเดี๋ยวต้องโดนแน่ๆต้องหลอก
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
ไก่ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ตอนนี้ก็คุณหนูนาตาชาได้เวลากำลังจะหลับนะครับ
ไม่รู้จะหลับไหมลุ้นมาก เพราะว่าไม่เป็นเบบีแล้ว หลับยากแล้วค่ะ
เรากำลังจะไปเล่นทรอนก่อน เพราะว่าเป็นอันที่เราไม่ได้กดเปลี่ยนนาตาชาเพราะเล่นไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่น ทรอนนี่มีที่เดียวในโลกนะคือที่นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Soaring ตอนแรกจะไป Soaring ก่อนครับ ปรากฏว่า Soaring เดินเท่าไหร่รู้ไหม กิโลหนึ่ง
โอ้
เก้าร้อยห้าสิบเมตร
งั้นเราไปห้าร้อยเมตรก่อน
เออ คือแสดงให้เห็นว่าเซี่ยงไฮ้ยิ่งใหญ่แค่ไหน นะฮะ คือไกลอ่ะ อันนี้คือเดินห้าร้อยเมตร อีกอันหนึ่งเดินกิโลหนึ่ง แค่เห็นเลขก็ท้อแล้วก็เลยยังไม่เดิน ไปที่ ทรอนกันก่อนเลยครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มาก นี่เราจะไปอยู่บนนี้นะคะ ใช่ พร้อมไหม อันนี้เจ๋งยังไงคะ
ก็มันเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถไฟเหาะ ใช่ไหมตีลังกาหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวรู้ฮะ เดี๋ยวรู้กัน แต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งเดียวใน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 
โลก
เอเชียแน่ๆ ไม่รู้มีที่ฟลอริดาหรือเปล่า แต่ที่อเมริกาที่ฝั่ง แอล เอ ไม่มีชัวร์
ที่นี่นะสังเกตอันนึงอ่ะแปลกมาก คือเราจะชอบคิดแต่ว่าเกาหลีทำศัลยกรรมใช่ไหมแต่ที่เนี่ยมาถึงอ่ะจะมีผู้หญิงที่เปิดรูหายใจแค่ตากับจมูก แล้วที่เหลือปิดหมดเลย เยอะมาก ก็แปลกว่าคืออะไร คือมันคิดได้อย่างเดียวว่าต้องไปจี้หน้ามาหรือว่าทำศัลยกรรม แต่ว่าอุปกรณ์การปิดก็แปลกมากจริงๆ ไม่เคยเห็นที่อื่นในโลกเลยค่ะ
ถึงแล้วทรอน เจ็ดสิบห้านาทีนะจ๊ะ โอ้
นี่ไม่พูดมันเป็นแบบนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นในคลิปคนอื่นเต็มไปหมด ต้องมาลองด้วยตัวเอง ก็มานั่งลองก่อน
นี่นะคะ อีกอย่างที่เห็นได้แบบเยอะมากก็คือรถเข็น คือเราตอนแรกก็คิดว่ารถเข็นเด็กที่ใหญ่มากใหญ่ดีจัง แต่เอ๊ะ พอเวลามาอยู่ใน park อะค่ะ เห็นผู้ใหญ่นั่งเยอะมากหมายถึงไม่ได้นั่งเข็นเท่าไหร่นะ
เยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะจอดเฉยๆแล้วนั่ง คือเหมือนเอาเป็นเก้าอี้ไปในตัว
เก้าอี้ที่เลื่อนได้และวางของได้
เนี่ยค่ะ
ใช่ อันนี้คือเป็นเก้าอี้ผู้ใหญ่แน่นอน โอ้โห ข้างในเป็นอย่างนี้ล้ำมาก ล้ำมาก
拉下车把。
โอ้ มันดูล้ำอ่ะ ดูล้ำ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยเล่นร้ายแบบนี้เลยอ่ะ มันเหมือนมอเตอร์ไซค์เหาะ <laughs> มอเตอร์ไซค์เหาะ ค่ะเราขอเบอร์หนึ่งไปอยู่หน้าสุดค่ะจ้ามาก
ต้องอยู่หน้าสุดสิไม่งั้นจะรอทำไมเนาะตั้งนาน กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เราเลือกเป็นเบอร์หนึ่ง หลังจากที่จ่ายเป็นเอตัว Premier แล้วเนี่ยเราก็รออีกประมาณสักสิบนาทีได้ไหมสิบห้านาทีไม่เกิน
ใช่
กำลังจะเริ่มแล้ว
แล้วก็ที่นี่ต้องฝากกระเป๋านะคะ คือฝากไว้ข้างหน้าเลย ใช่
เออ let's go แล้ว let's go ตกใจหมดเรียกทำไม
ตื่นเต้นแล้ว ลงกันมาแล้วนะคะ
ครับ น้ำหูน้ำตาไหลใช่ครับนี้
<laughs> คือลมมันตีน้ำตาไหลพราก
คือ คือเราอยู่หน้าสุดลมมันเลยเข้าปะทะเต็มหน้าแล้วมันก็เย็นน้ำตาไหลแบบ
สะใจมาก
สะใจมาก
ถามว่าเสียวไหมเสียวสนุกมาก ถ้าใครนะชอบความเร็วนะ ถ้าเกิดว่ามาที่นี่ห้ามพลาดเครื่องเล่นนี้เลยอะ
มันมันมันเหมือนมันเหมือนอะไรนะที่เราชอบเล่น Space Mountain ที่มันมืดๆใช่เพราะว่ามันอยู่บนมอเตอร์ไซค์
Space Mountain แต่สตาร์ทเสียวกว่า อืม
คือมัน work สนุกมาก
ก็มีเกมอะไรอย่างเงี้ยให้เล่นด้วยนะคะ ไอติมเจ้าน้องคนนี้มานะคะ น่ารัก ค่ะไอติมนะคะ ไม่เห็นที่อื่นเลยลายนี้ ฉะนั้นต้อง สักหน่อยนะคะ นี่มันคือเจ้านี่เอง น่ารักมากค่ะ
รู้จักไหมว่าชื่ออะไร
ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้ มันดังมากเลยที่ทั้งฮ่องกงด้วยที่นี่ด้วยแต่ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะไอ้ตุ๊กตาเนี้ย
ใช่เขาฮิตกันมาก
ทั้งหมดเลยไอ้ลูกกระต่ายด้วย
ลีนาเบล LinaBell
เออมันมันแบบมันมันฮอตมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ชื่อลีนาเบล อร่อยมากค่ะ รสมันเหมือนนมเย็นน่ะ อืม
ขณะนี้นะฮะเดินมาได้ประมาณสักครึ่งโลแล้ว นะครับกำลังจะเดินไปที่ Soaring นะฮะ ก็มันก็จะผ่านอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผ่านแบบพวกตรงกลางเลยนะครับปราสาทผ่าน Adventure Land เข้ามาตรงนี้ครับมีพายเรือคานูกันด้วยนะครับ ก็ชิลๆดีแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีผ่าน Water Rapid ซึ่งสามารถที่จะเล่นได้เพราะว่าเราก็กดเอาไว้แล้วเหมือนกันในแพ็กเกจของเราซึ่ง เรายังไม่เล่นเพราะว่าเรากลัวเปียก ตั้งแต่เกิดไม่เคยเห็นเลย นั่นคือ ข้าวเหนียว เอาน้องอะไรลูกเนี่ยเออเนี่ยคนจีนอ่ะที่ผมบอกเป็นเงี้ยเออไม่อยากจะพูดเลยมันเรื่องจริง ข้าวเหนียวกับไส้กรอกเว้ยเฮ้ย เออเนี่ย
น่ากินอ่ะ น่ากินนะ
อันที่บอกว่าเดี๋ยวมาเล่นได้ร้อยห้านาที ไอ้พวกแบบนี้คุ้มมากเลยนะ ที่กด ตั้งเอ่อคือราคามันราคาเดียวกันหมดครับ รู้สึกจะร้อยแปดสิบหยวนนะฮะ ก็คูณประมาณห้า สี่จุดหกเจ็ดรูดการ์ดไปห้านั่นแหละ ก็แพงอยู่นะ ประมาณเก้าร้อยบาท พันหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้คุ้มฮะ เพราะว่าร้อยกว่านาที เปียกด้วย ถ้าเราซื้อชุดอ่ะ มันจะดูอ่อนปะ
ไม่อ่อนค่ะดูพี่แพรประเด็นเคยไงคะเคยเล่นในพวกแบบเนี้ยแล้วก็แบบเป็นคนขี้เกียจซื้อชุดอะไรอยู่แล้ว ก็ไปแบบง่ายๆ ปรากฏ อยู่ในโซนโชคร้ายอ่ะน้ำมาหมดอย่างเงี้ยแล้วรองเท้าเปียกหมดเลยอ่ะ
เออไอ้รองเท้าเปียกนี่คือมันลำบาก
มันเดินแบบทั้งวันมันแบบทรมานนะ
ต้องเอาไปท้ายๆเนาะท้ายๆโอเค ท้ายก็ลำบากทำไมรู้ไหมลำบากมากเพราะว่าถ้าเราจะเล่น Water Rapid ตอนท้ายใช่ไหมครับเอ่อตอนท้ายเนี่ย มันก็อาจจะมืดแล้วไงมืดแล้วมันก็หนาวไง นึกออกป่ะแล้วมันเปียกด้วยหนาวหนาวเปียกๆโอ้โหแย่เลยอะ Chipmunk Snack นะครับแต่ยังเจอ Chip and Dale ด้วยโอ้โห
ที่นี่นะคะดีกว่าที่อื่นมากในเรื่องของแมสคอตเนี่ย คือเขาจะให้เห็นแมสคอตได้ง่ายมากเลย เอ่อมันทำให้แบบ เวลาเราจะเจอตัวการ์ตูนต่างๆ เด็กๆอยากเจอเจ้าหญิงหรือตัวการ์ตูนมันเป็นไปได้มากกว่าที่อื่นเยอะมากอ่ะ โอ้ยอยากกินนะคะ คือรสก็ชอบอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือที่ใส่มันน่ารักมากอ่ะ
รสชอบอยู่แล้วเพราะว่ามันเซลล์ใช่ไหม
ไม่ใช่ รสชาติ อันนี้ไม่เคยลองเลย
อ่า
creamy coconut ไม่รู้ว่าที่นี่เขาให้ผสมหรือเปล่า แต่ว่าประเด็นคือดูสิ ถ้าซื้อตอนนี้ก็ต้องถือไกลนานเลยอะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปก่อน คือเดี๋ยวมันต้องโดนอันเนี้ยเนี่ย ต้องโดน ต้องโดนแน่ๆเดี๋ยวต้องโดนแน่ๆต้องลอง นี่เราถ่าย Soaring นะครับ เห็นแต่เท้าคนข้างบน เห็นเท้าคนข้างบน นาตาชาต้องชอบมากเลยอันเนี้ย ก็ที่นี่นะฮะรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ work มากเลยก็คือเรื่องของคิวมันไม่ได้ยาวจนเกินไปอ่ะมันยาวแบบ บางทีไม่มีคนเลยนะ
พูดถึงคิวอะไรให้เคลียร์
อันนี้คือคิวพวกแบบ อาหาร ขนมไม่เหมือนญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นนี่คือยิ่งใหญ่มาก
นี่ญี่ปุ่นจะต้องยาวไปนู่น
ถึงนู่นอ่ะ
อันนี้มีอยู่ประมาณเนี้ย
เรากำลังจะไปเล่น Rapid นะฮะคุณนาตาลีไม่อยากเล่นแต่ผมอยากเล่น เราต้องไปทำตัวเป็น chicken ซื้อเป็นไก่ซื้อ ซื้อ poncho หน่อยเพราะว่ากลัวเปียกครับ สมควรกลัวเพราะว่าถ้าเปียกไปก็คือชีวิตวันนี้มันก็ลำบาก poncho หรือ raincoat ถูกมากเลยอ่ะยี่สิบเอง ยี่สิบคือสองคน คนละประมาณ สี่บาทสี่สิบกว่าบาทห้าสิบบาท ผมว่าผมว่าราคาดีมากนะถ้าอเมริกาผมจำได้เลยว่าห้าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ อะไรอย่างเงี้ยแพงมาก ก็เป็นการซื้อที่แปลกมากครับเขาก็จ่ายไปแล้วก็เนี่ยให้ตั๋วมาไปแลกตรงนู้นเลยนะครับ
ที่นี่เขาเขียนอย่างนี้เลยนะคะคุณฟลุกคะเราก็ไม่พลาดนะคะ
เราพลาดได้ไงเขาบอกแล้ว สิบเหรียญเอง
คือที่นี่คือคนใส่เสื้อคลุมเยอะมาก
เอาละครับกำลังลงไปแล้วครับ นั่งนี่เลยนั่งนี่เลยนั่งนี่เลย โอ้โหนั่งนี่เลยนั่งนี่ไม่ต้องนั่งติดกันต้องนั่งติดกันเอาละครับตอนนี้เรา กำลังจะใกล้เปียกแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะฮะว่าเปียกแค่ไหนฮะนี่ เขาเข้ามาดูแลความเรียบร้อย ให้เรานะฮะ องครับเพราะว่าเขามีที่ใส่รองเท้าด้วยทำไมเราไม่มีอ่ะ เฮ้ยเขามีระดับนั้นเลยอ่ะเราไม่มีอ่ะซื้อที่ไหนเนี่ย
谢谢大家的合作。
มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันตอนจบเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันก็จะเสียวๆ
ไหนมาสิ
อย่างนี้แหละ
โอ้โหเราอยู่ด้านนี้เลย
อ้าวเฮ้ย
โอ้
หนึ่ง
ข้าวในปราสาทนี้นะคะ
เข้าไปในซูโทเปียแล้วมีคนตื่นเต้นหรือเปล่านะ โอ้ยนาตาชาน่ารักจังเลยอ่ะโอ้โหอาหารน่ากินมาก
อืมอาหารน่ากินมาก
นาตาชาขอลายเซ็นพี่มิกกี้อะค่ะ
ก็หล่อ
เขาหล่อใช่ไหม